น้ำมันพืชโอลีน แชมพูและครีมนวดผมสมุนไพรดอกบัวคู่ซูซีรัม สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่คุณพระช่วยนะครับ ช่วงนี้เห็นหน้าเห็นตาก็รู้กันดีครับ ช่วงของจำอวดหน้าม่านนะครับ ช่วงนี้ก็สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ซูซูกิครับ ผมไม่ได้จะฉ่อยเรื่องอะไรครับน้องโย่งครับ
วันนี้ฉ่อยเรื่องภาษาไทยเป็นที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเดี๋ยวจะผิดจะเพี้ยนไปกันใหญ่
ไปกันเยอะแล้วนะ
อยากจะบอกกับนักร้องนะครับที่ร้องเพลงว่า
อ่า
รักเธอรักทุกนาทีแบบนี้ รักเธอ
รักเธอ
รักทุกนาที
รักทุกนาที พวกมันร้องอย่างเงี้ยจับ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 เออ ฟังไม่รู้เรื่อง
เนาะจริงๆว่าไหม
ฉ่อยภาษาไทยครับ
เออ เออเอย เอย วันนี้จะร้องเพลงฉ่อยเอชาเอชาชาเรื่องภาษาไทย
ภาษาไทยเป็นภาษาสวย พวกเราก็ต้องช่วยกันรักษาไว้
เป็นภาษาสวยเลยต้องช่วยรักษาแต่อย่าเข้าใจว่าภาษาเป็นใคร
เออ ภาษา
ที่ให้ช่วยรักษาไม่ใช่ว่าภาษาเป็นไข้เป็นหวัดเออ
ว่า ภาษาเป็นไทย พยัญชนะสี่สิบสี่ตัว เราไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ใคร
เอาเป็นพยัญชนะก็ต้องชนะแน่มีพยัญชนะแพ้สักตัวไหม
เออ ตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกไอ้หืด
หอนกฮูกครับ
มาจากไหนแล้วหอนกไอ้หืด
เออเราเนี่ย
อ่าพี่พี่พี่เออ
ตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกไม่ต้องเอาจมูกและใครมาหายใจของเรา
เพราะคุณรามคำแหงท่านเป็นผู้คิดท่านเป็นผู้ประดิษฐ์ลายซื้อไทย
พวกเราเคยท่องพวกเราเคยจำพวกเราเคยทำก็เลยจำได้
พยัญชนะไทยอยู่ในสมอง ไม่เชื่อเราจะท่องให้ฟังก็ได้
ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่เข้านาคอละคังใจกะงองูพายไป
จอจานหน้าขาวทอพูดเท่าทับถมว่าแหวนตากลมต่อสลาขวักไขว่เนี่ย
ก็ใบไม้ทนทานขอฐานวิ่งหนีสอเสือใช้ดีสอฤาษีกลางใบ
เออ เอ้ยพอพึ่งลงยาพอฝาเงียบเหงา รอเรือหนวดยาวสอโซ่เขี้ยวใหญ่ เป็นไงเป็นไง
ที่พวกเราท่องที่พวกเราทำเด็กๆก็จงจำกันเข้าไว้
ดูเขาแล้วก็จำเขาอะแต่ว่าอย่าเอาเยี่ยงอย่างไปใช้
ภาษาไทยต้องใช้อย่างระวังมีคำบางอย่างที่มันเพี้ยนไป
อย่างเขาเขียนว่าตากลมถ้าดันไปอ่านตากลมเดี๋ยวก็หนาวตาย
แม้แต่คำสุภาษิตไอ้ที่เขาเขียนให้เราคิดนะเราก็จำได้
เออนี่อย่างขี่ช้างจับให้แน่นๆขี่ช้างจับให้แน่นๆ
เขาจับตั๊กแตน
ประเดี๋ยวก็ตกช้างตาย
ขี่ช้างขี่ช้างอยู่แล้วไม่จับตั๊กแตน
ตกช้างตาย
เออตั๊กแตนมันบินได้ช้างบินได้เปล่า
เออผมผิดผมผิด น้ำมาปลากินหมดแน่ น้ำลดรีบซื้อไว้ เอาน้ำลดราคา ไม่ซื้อก็บ้าแล้วใช่ไหม
ยังวัวหาย
ล้อมคอกสิ
เอ้าก็วัวไม่มีจะล้อมคอกไปทำไม
ยังตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
เอ้า ทำไมไม่ตำขาย เออ นี่ ตำน้ำพริกทำไมไม่ขายล่ะทำไมตำมาละลาย
อ่ะนี่เขียนเสือแล้วให้วัวกลัวนี่แกไม่ใช่วัวกลัวเสือไหม
อ้าวก็ฉันไม่ใช่วัว แล้วฉันจะกลัวเสือมันทำไม
เอ้ยไม่ต้องกลัวเสือไม่ต้องกลัว ไม่ใช่วัวแกเป็นควาย
เป็นควายมีเขา
มี
บ้ากว่าจะเคลิ้มได้
ถ้าเจอเสือยืนอยู่ต่อหน้า เขาให้จ้องตาเสือไว้ ฉันเคยเจอเสือแบบจะจะ เชื่อไหมล่ะฉันไม่เป็นอะไร
ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วกันเล่าตะโยง
ก็เสือมันอยู่ในกรงมันทำอะไรเราไม่ได้
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามแก ถ้าแกคิดว่าแน่และแกต้องตอบได้ถ้าแกไปเที่ยวสวนสัตว์
ได้ เออ
นาตะโยงถ้าเสือหลุดออกจากกรงแกจะทำยังไง
เสือหลุดออกจากกรงให้ใครจะยืนนิ่ง ฉันแล้วก็วิ่งขึ้นต้นไม้
จะขึ้นต้นไม้ทำไมเล่าตะโยงทำไมมีวิ่งเข้ากรงแล้วก็ปิดกรงไว้ เสือมันก็ไม่เข้า ว้าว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 วายวายวายวา
เราพูดเรื่องเสือและอยากจะถามเรื่องหมาคิดว่าโยมคงตอบได้
ได้
หมาต่อยกับคนใครชนะ
คนสิจ้าถามได้
คนมีสองหมัดหมาหมัดเป็นร้อย ถามหน่อยใครชนะใคร
ไปใหญ่แล้วพี่น้อง ที่แรกว่าจะร้องเรื่องภาษาไทย
พี่น้องชาวไทยร่วมใจกันช่วยภาษาไทยสิสวยช่วยรักษาไว้
เป็นเอกลักษณ์นานมาคุณค่าเลิศล้ำเป็นภาษาประจำชาติไทย เอชา เอชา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 น้อยแม่
โอ้โหชอบมากเลยเมื่อกี้
ไงครับ
คำเปรียบเทียบโบราณโบราณเลยนะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทำไมไม่ตำไปขาย
เอาบางทีคำสุภาษิตของไทยเราบางทีมันก็ขัดแย้งกันนะ เหมือนกับอะไรช้าๆได้พลาเล่มงามแล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตัก
ดีแล้วนะโย่งวันนี้ร้องฉ่อยเกี่ยวกับภาษาไทยครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะมาถึงนี้นะเป็นวันภาษาไทย เราเราก็นึกถึงครูสอนภาษาไทยเรานะ
ผมผมมีหลายอาจารย์
ของผมอาจารย์อิงออน
สมัยนี้มันจะมียังมีสอนไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะอะไรมานีอะไรมานีหาปลานาทำปลาล้าให้มานะขายอะไรเนี่ย
ไม่มีใช่ปลาร้าไม่มีมานีมานะอาจจะมีอ้าววันนี้เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ฮะภาษาไทยต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับคุณพระช่วยแล้วท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ